วัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ รวมสองวิธีต่อเชือก ด้วยเงื่อนขัดสมาธิสองชั้น ซึ่งเงื่อนนี้เนี่ยเป็นเงื่อนที่มีประโยชน์ในการใช้ต่อเชือก และในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็จะนำเงื่อนนี้แหละนะครับในการต่อเชือกที่เราได้ใช้บ่อย เนื่องจากว่าเงื่อนนี้ผูกง่ายแก้ง่าย แล้วก็เป็นทักษะมาตั้งแต่สมัยเรียนลูกเสือนั่นเองครับ แต่ว่าเทคนิคในการต่อเนี่ยมันมีสองเทคนิคที่เราจะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับ วิธีทำวิธีแรกเรามาเริ่มต้นเรียนรู้ด้วยกันมาเลยครับเราจะเตรียมปลายเชือกที่จะต่อเนี่ยครับวิธีแรกนี่ครับโดยการขมวดปลายเชือกไว้สองชั้นแบบนี้ หลังจากนั้นพับเชือกที่เราขมวดสองชั้นไว้เนี่ยพับมาที่เชือกเชือกหลัก แล้วดึงเชือกหลักขึ้นมาเป็นหูแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเรานำปลายเชือกที่จะต่อ สอดที่หูที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับความยาวตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะ แต่ในที่นี้เราจะเอาประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ดึงเชือกหลักที่ที่เราพันเอาไว้สองรอบ ดึงให้มันเข้ามายึดได้แบบนี้ เราก็ดึงจับเข้าที่เลยเงื่อนขัดสมาธิสองชั้นวิธีแรกอ่ะต่อไปวิธีที่สองวิธีที่สองเราจะเตรียมเชือกที่จะต่อเนี่ยพับเชือกหรือขมวดเชือกมาแบบนี้นะครับ เป็นหูไว้ หลังจากนั้นเราจะนำปลายเชือกที่จะต่อสอดจากข้างล่างข้างบนเนี่ยนะครับ แล้ววนไปข้างหลังอ่ะรอไว้แบบนี้ แล้วพันปลายเชือกขึ้นมาสองรอบนะครับหนึ่งสองได้แบบนี้แล้วเราก็จัดดึงเข้าที่เลยเห็นไหมครับได้แล้ว ง่ายๆวิธีที่สองเงื่อนขัดสมาธิสองชั้นปมคงที่มั่นคงปลอดภัยแก้ง่ายขอบคุณที่รับชมหากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ